หวัดดีเจ้า ยายดาวพามาทอดหมูเนาะ ทอดน้ำปลาซีอิ๊วขาวนี่แหละเจ้า แต่ป้าดาวบ่มักเนาะ ถ้ามักแล้วมัน เคยมักเนาะ แต่ว่า แม่ดาวสอบใจแบบนี้มากกว่าเจ้า เวลามักแล้วมัน มันดูดเนื้อดูดน้ำมักลงไปมันมันจะออกสีเค็มๆนี่เลย ป้าดาวทอด จะส่วนมากจะทอดแบบนี้เนาะ ก็หมูทอดน้ำปลานั่นแหละเจ้า แต่ป้าดาวจะใส่บ่เยอะ จะใส่เพียงจะลำจะลำจะลำเอียกอะ ถ้าอาหารทอดๆปิ้งๆนี่อาหารป้าป้า ใส่เพียงน้ำปลาซีอิ๊วขาวนิดนึง พริกไทย ทอดแบบบ้านๆเขานี่แหละเจ้า ทอดแบบบ้านๆ หอมหอมเจ้า คงจะหอมน้ำปลาน่ะเนาะ หอมหอมอีกอะ เป็นเนื้อติดมันน้อยๆ เป็นอย่างอะเจ้าเอาคือป้าป้ากิน มานะเจ้าไผ่ชอบกินหมูทอดเนาะ ไผ่มีข้าวนึ่งก็เอาข้าวนึ่งมานะเจ้าบ้านป้าดาวมีกับข้าวสวย บ้านป้าดาวยายดาวมีแต่ข้าวสวยค่ะ ตัดเส้นพอคำเนาะ ความแห้มความเหลืองความกรอบจะทอดนุ่มทอดแบบแบบไหนก็แล้วแต่ชอบเนาะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าทอดหมูน้ำปลาเนาะ น้ำปลาซีอิ๊วขาวนิดนึง ยายดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ยายดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ